ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 222/25 ในกรณีดังต่อไปนี้ให้ศาลกำหนดวันตามที่เห็นสมควรแต่ต้องไม่น้อยกว่า 45 วันเพื่อให้สมาชิกกลุ่มยื่นคำขอเข้าแทนที่โจทก์รวมทั้งกำหนดวันยื่นคำคัดค้านคำขอเข้าแทนที่โจทก์วันนัดไต่สวนคำขอเข้าแทนที่โจทก์และส่งคำบอกกล่าวให้สมาชิกกลุ่มเท่าที่ทราบ กับประกาศโดยใช้วิธีการตามที่เห็นสมควร อนุมาตรา 1 เมื่อโจทก์มิได้มีคุณสมบัติตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 222/12 อนุมาตรา 5 อนุมาตรา 2 เมื่อโจทก์มรณะ หรือตกเป็นผู้ไร้ความสามารถ อนุมาตรา 3 เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์โจทก์ อนุมาตรา 4 เมื่อโจทก์ทิ้งฟ้อง อนุมาตรา 5 เมื่อคู่ความทั้งสองฝ่ายหรือโจทก์ขาดนัดพิจารณา อนุมาตรา 6 เมื่อโจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบตามมาตรา 222/22 อนุมาตรา 7 เมื่อโจทก์ร้องขอต่อศาลว่าไม่ประสงค์ที่จะเป็นโจทก์ดำเนินคดีแทนกลุ่มอีกต่อไป วรรค 2 ในกรณีตามอนุมาตรา 2 นอกจากสมาชิกกลุ่มแล้วบุคคลตามมาตรา 42 หรือมาตรา 45 แล้วแต่กรณีอาจร้องขอเข้าแทนที่โจทก์ได้ด้วย โดยให้นำมาตรา 222/26 และมาตรา 222/27 มาใช้บังคับโดยอนุโลม